มีหมักแตงไว้ไว้อ่าปอกทำเจวนั่นเด้อ่านั่นปิดเป็นเด้อในก่ก็น้าน้ามันนี่นี่ทำยังไงจบเป็บวะเซ่บบ่นี่เออแซ่บเอาไปให้เอาไปให้ไปเอาไปให้พ่อสร้างน้ำพร้อมเด้อให้พ่อสร้างน้ำพร้อมหิวได้บ่นี่พ่ออจะกินนี่ละเดี๋ยวตีตังกาเด้อใช่ใช่ใช่ย่างเข้าไป มอรุดรุดบดรุดหดรุดรุดเออรุดห่อนันเดียวนี่น um um ี่นี่นี่นี่อติดเนาะต้มเลยต้มบอรเนเบรเเย็นเนาะงันไม่สูดเยอีกอ่ข้าวต้มเนาข้าว้มันเย็นงนะติดตอ่าแค่เป็นเหรออร่เบาบ่อืมอือาแ่ หาไฟขึ้นเข่ากันเนาะตอนนี้กลังหิวแห้งเยงไ้ทันกับหยุทันบีด้แต่โมทันบรีกำลังใช้ไฟอยน่อยเนาะโอ้แสบวะผูกไว้เอะมีใน้ัในมันน่อุมมีหักแตงออกได้หมักแตงนะะเป็นปูนเองเลยบ่อยผ่ปช่วยช่างโอ้โทับร์ด้เมื่อมาหนีพอชางราเหตคะแนนเลยนใหม่มากแหังหน่เนาะ ขึ้นปูนีกเลยกาขาขากระด้างเริ่มเริ่มหร่าอะไรอ่ะขึ้นปูนถาบอ่ะอาเฮ็ดเฮ็ดาบมือเล็กด้ยนะมือเลกเลยบอหนี่่ะเออ No, đã giải hạng hạng, no. Hạng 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 lên hạng

ภาษาอางโมเมืองจะเอาสีเมืองเออแบบปาสีเมือเราบ่ได้ดิกอดเนาะกินทอดสีมือบ่าษากินทอดตะกอดบ่ได้ได้ใช่แล้วเป็นพช่างกอดกูขึ้นกอดอยู่บ่อใช่เนี่ยชุกเจ้าบ่วให้บ่ใส่ผ้าโอ้ยผัวไขว้ได้บ้านฉันอ้อมกอดนี่เคยเป็นของฉันแน่นอนคำเนาะมีแต่เราที่ได้หั ทำเส้นให้กินก่อนจันพี่น้องเอ๋ยเนาะแม่เพิ่งบริโภประสงค์ออกน้ำพี่น้องเอ๋ยสามแสนได้โบแก้วเด้อยดอยดอยดอยเป็นคันนี้สบายดีบ่ายสายฟ้าเอาน้องสายฟ้าเนาะเป็นบ่าวได้ไหม ซื้อคันไหนใช่น่ะชือใช่คันนี้แหละว่าแมลงบ่นาะลงคนหรือันนนะยะมแต่ก้าวเอาขี่คันไดมา่ะาคันนี้ว้าคันนักแต่จังว่าเปลี่ยนแต่จังว่าเอออ่าเดี๋ยวเปลี่ยนคันเนาะ้าอไปได้นอนเสื้อาวันนี้คันน่้่เจ้ากระตานไปไหนด้ พี่นี่มาเอาว่อนี่กินแล้ววเขานะเขากินอะกินเลยกินนี่นี่ปากินงงแซ่บแท่นนี่อ่าจอ่เปิดภาพมากกัเป็นพากันยืนด้วยเนาะสบายดีเด้อเนาะเวนุ่งบ่แท่อะไรกเจ้าน่ะแอะไรอนเจ้าน่ะเหรอเจ้าใช ลบกเป็นยังไม่แล้วก่อแล้วเลยดิก่อเรียบร้อยแล้วก่อเรียบร้อยแล้วแต่ยังท่านจะโบกเนาะโบกข้างในบะไม่ใหม่โบกข้างในแล้วตุ๋ยเขาเลืกัตบ่เนาะเขาเล่ลงสีหาเถื่อหลงสีหาลงสีหาเถื่อได้พ่อสร้างเพิ่นเขาหนึ่เนาพ่อสร้างเพิ่นเฮหยียงมือนีิเพิมโบกเพิ่นโบกไม้เละไงยังแต่โบกเนาะทิพย์หนูพ่อจ้ะ น้ก็ว่าจุได้เลยนี่บอกวนี่นี่ไปได้มา้วนี่มีขาบอกนิ่มบะย่างบะใช้เอ็มบีโอ้หลายคนเนาะหน่อืมดยอ่าอาเม่ไว้นยังสันแล้วยน่ไยทีเข้าไปหาเอาไปกินข้าก่อนเที่ยงไหนพียงใดเลยกินข้าวหนาบปไม่ใช่เข้าฮะกินเป็ดกินไกินเป็ด ให้เอาปิดมากรชางชื่อกรชางชื่อเป็ดเออเป็ดชื่แบงบ่เออแบงไว้ได้จักเงินตึงตอนไดเข้าไปอยู่นะข้าไปเลยไปไข้าไปก้อนเดี๋ยวข้าไปกำลังเอาไปกนนะเออจไวาสีัไปแล้วหนกนจหนกนมกันเลยไปไปใปเราใส่าไ่าึงไปะเอาเอาพักกันพักกัน

ก็ำนแมงคันเก่นก่อนนะสียังเนาะอ่าสีขาวท่นบอแม่อ่อ่านสีขาวคันนี้ด้ยสีขาวอ่ั้มแล้วลงกั้มนี่ลงคนอืงบมาสร้างดิเอวีกวอ่าเอาของต้นนี่มีหมักแตงว้ไว้อ่าปอกทำแจว nè đây ah nè bít chân đây này cái nắp nắp nó nè nè làm gì này làm gì vậy xếp bao này xếp, ê sang một nắp nữa, bỏ sang một đấy bao này bỏ cái này ra, để tì đây, à cho nó, cho nó nhàng lại, bỏ hết này, lút lút bỏ lút bỏ lút bỏ lút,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 

โอมีไ oh, no. er ่ใชอนีมเนาะมีูไค่บ่มีดูไข่เออเนาะนามหอกเบิรไปนามมีอยู่บ่ไ่ได้แกย่ไ่ได้แกยบ่มาใส่เนาะทางมือทางเมือขอขอโทษขอไปอะไรชั่วนนึงพอโอ้โหน้ามันน้าก็ออกดเต็เต็มอยู่ตมา่ยกินเข้าก้อนน่อเนาะไป พามาเดี๋ยวเดี๋ยวจังองอีกได้ขาแล้วก่อนนอไยเนาะนอง,นนะองจฟ้ามากินข้าว,วกันกินกินครับไงวายังไกินมาเนี่เจ้ออาอฮะกินซืดกน,นืนก็คาล้วกินซให้ซีมา,า,ามือนอ่อนนิ่งออนนิ่กัน นี่เป็นังไรนะพากันกินข้าวต้มไข่ต้มไข่ไข่ตุบไปเรื่อยๆครับแจวแมงดาขึ้ติดแจวแมงดาตาโคชนาต้องเข่าแล้วคือติดหน่อยง่ายนะนี่นะเนาะคือนก็มันคือนจีบปกแบบง่ายๆไปเลยมันก็ยิงตามสูตรขาเจ้าเห็ดคือกัน ต้เยเอาเเเจินเะบอร์เซนเย็นนะมันต้องมีสูตรยไะถ้าเาต้มเนี่ยาเา,าปาไมาันเย็นอีกนะติด,ตดอ่าแกเป็นหออเหอบออา้าบ่อืออือเอาขาเจ้าไปข้าปลาไปกินข้าวกันเนาะตอนนี้กำลังหิวแห้งเพียงเลย วันจับอยู่บนทันบัรซารีด้ <c oughs> อยทีาางใส่ฟาไไหนนะ่อยเนาะกินข้าวต้อแล้วก็มากินบักซารีต้ออีกวันนี้คือยังไงเนาะตอไม่ใช่น่วยใครกิน,นี่ <c oughs> สองวย <c oughs> อีอ่ยังบนี้อืม <c oughs> จนอน,นเฉยนองใส่ฟาาข้าไปเงินงาม nhang đại thế phươn bảm, à? nhang vô, ô oh, nhang đại thế nè, ừ. thắc xếp, bỏ xếp bây giờ nó gấp khẩu này, nè, anh để tham nè, à, anh kinh cái bớt, sao thôi, anh ba nhang, ô xếp bò, phù với đó, mì này mà nè, mì, mà ngon nè. งูแตงจะปลูกไว้ล ah, <Okay. S 1> ah, ่ะงอกิเโอ้ยว้แบบนี้งูงวกินเว้นเลยเลือนปีประตูวะอ่ะเลือปีประตูว่ะมันจะงวกิบเวนบ่เอาไปให่ใงัวเข่ามันหมุนเข่าวะบอ่นอะเนี่หน่ะฮะ่บอกไม่บอก กินยังแซ่บเลยกินนี่อาวยากเข้าเอยากเข่าเออมนากโ่ข้รถมาเออมือเงี้ยมากขี่รถจักเหรอมือเมียวว่าขีลคนดิบ่าว่าบ่าวขี่รถขั้นเก่ามากว่าขี้รถขั้นไม่หรอวะเอ้ยบ่าไปแล้วบ่าดิดน่เด้ได้มาหาราะมเดี

อืาวเอาน้ำให้สร้างนะบ่มหให้แล้วจะคนมันมาเห็นจ้ะซองบ่ก็ไม่สร้างบ่สามเฮ้ยเอาคือไม่สร้างบ่เนี่ยมนมาซอยมีคนมาซอยบ่โอ้มีคนมาอันอ่าเครื่องปูนเครืิงงานแห่สายซอยอีกสมาชิกเพิ่มให้สมาชิกเพิ่มอีกเนาะได้เพิ่มสมาชิกแล้วสายพาน อัดแล้วใชเนาะอ้าอากินกินพุ่นนะจะเบิ้ดมากเลยทางท่านกินเขไอิ่มบานนี่นะอิ่มบานนี่โอ้ยไม่ได้กินดอกเป็ดจ้นนะไม่ได้กินหรอกกันว่าคืออะไรนี่ว่ากินทับซีนบ่สวยจับเนี่ยสวยจุ๊สจุ๊สวยจู๊กินติกินตกิกินโตกินอะไตลอดเลยนี่คืองานถนัดจีนะเออกันบูดนะวันอะไรกันเนาะ กันบูดกันบูดเออกันบุดเลยเออโดยอดเอออเอออพี่น้องเนาะอ่าเดหมักพูดีบัดเลยเออไม่แต่เฮาใช่เนอนพูดพาไปบงเฮือนงามได้บาทนี่เข้ากับกิจวินญเนาะพุ้นแล้วบาทนี่เชบอยู่ป่ะเชบ่อก็เบ่กับบางงินนี่เดี๋ยวตัมาตื้อเดีตะแกนบาทนี้ เฮียงก็เบิ่งดู้หุงนะโอ้แค <laughs> <laughs> ่น,น,นี้โอ้มะโน้และดิเอ้ยเนาะปลา,าไปบ้างเฮื้อนปลาเอาปีนอนนอยเนาะอ่ามาหอดหน้าบ้าน <laughs> เฮื้อนซานของทางน้องสายฟ้าปีนออยฟ้า <laughs> ทุกอ <laughs> ่า

อ๋อ,อ,อตัวมีูู่ซอยมาเหมือนเนาะมีผููซอยเพิ่มอีกออตัต่างออัางทปลาขึ้นปูนเองเลยบ่อย,ป,นนยปูช่วยช่างโอ้บ่ทรรมดานือ่อมาหนีพอช่าเราแหกคะแนนเลยนี่ไม่หมากแหงอหมเนาะ

ทอดเนกินทอดต่กุดม่ได้ิอดตะกอดได้ใด้แล้วเป็นช้างกอด้ขึ้นกอดยี่บ่เฉเนี่ยชุกเจ้าบัวให้บ่ใส่ผ้าโอ้ยบัวคอยได้บันห้อมกอดนี่เคยเป็นของฉันเนะนอนคำเนาะจะร้องไห้กี่เออให้ให้ได้ให้บัวาใหยังให้ยังอ่โอ้ยบกาบ้าาคนเอ้า ผมเองเรานอนเทือนบ่อนโกนหมดที่น้นเทยเจียวอนโกนทีเอาเยวก็เกพี่น้ไปเนาะไปไปเนาะได้ดังแล้วบ่ไฟน่ะเออไปเพิ่นนินี่บ่ไปเพิ่นปิ้งได้เพื่อเองเห็นปลาไ้ทางกินตัวแรงบ่สิด้กไปเน่เอือบมีเอาเน่เพื่อนแล้วเเอือบไปเลยบุระวังมันไปเป็ตะเหียแท่น่ะ nó thì à mà là thư mưa này đó đi đi là thì đi đi sau này nó rút mưa nó đây chín đấy Nó mình mình đây chín rồi mình là quẹt là đây hết may đấy à, thì đi đi quẹt thế này cả lang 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 đấy quẹt nào phải phải quẹt nào thì mỏ nhang đấy hả sao chẳng nói ได้จะสปิงเอาไปไหว้เพิ่นเพิ่นบุกเบาเลยกระจังมาไหว้กินเมอแดงมื็ดเช้าด้วยก็จะสีปิ้งอันนี้พอปิ้งจะย่างเอาเพิ่นจะปิ้งเอาไว้เอาไว้ก่อนจะเอาไปน้มจันงเพิ่นมาเด้วยเจ้าอยากก็ได้เแล้วแต่เว่ากันค <e oh, oh, ่อยลงเรียบก็ได้ขอนงก่อนเอามาไว้พี่ก่อนไปยังช่วยมันสีนั่นเลยอง

นี่น้องไร้างอ้อยใ่ะน่าเกือไปบ่ะเบ้านันแบบนี้ได้เท้อกรเป็นเขาไปย่องไปเนี้ยไปกรเป็นนั่นนี่คุณอะไรเลยน่องจังจะได้พังเขาตัวย่องไว้ก่อนแน่นอนก็ว่าภาษาบ้านคนแป๊กจะได้เตดก่อดอกเซลกันงานเมื่อย บวมาทั้งในแล้วเรากบนี้ทางทางในคุณแล้วเนาะเดีอเดตห้องนี่เนาะเขาทั้งนอกเนาะเี่แล้วเห้องนั่นลนเกี่ยวบอด้วยแบบนี้เนาะพอดะบุงด้วยนะเื่อยๆเนาะเอาคำเื่าเ้นเลยเรามาลายมือเติบปีหน่อยนับคนโบกทา้งในจนแล้ว เราก็ไม่ได้มาหลายวันเติมเนาะเขาตล้าตล้วไม่ได้มาตนปนตูนปันเออเอาปูนมาน่มั้ไมัมึงม่ไปเก็บมาเลยมน่กิอืเอาไปนี่ถึงเวลาเราจัดการเองแล้วบานนี้ได้ข้นเองได้เนาะโอ้ อดดแล้แ<ม>บนี้คาับข่ากัด้ี่เขานวาดครัูเอ่าผสมเขากันดีขนาดเนาะรักตวน้กนนโอ้ผูเป็นผูเป็นเงินเคยกับผูเคยก,คยกต่างก,กันเนาะูเคยจางกันไ chắc bây anh xỏ vỡ gì đó. rồi cái gì vậy? bình xịn bình xịn bình xịn, bình ยังกตาเนาะเป็นว่าเขาเคยเลยเยเ่อยข่ากันข้าวเย็นดีเอ่อคอยไปเรื่อยเนาะมันกจะแล้วเองจุวประช่างเนาะปปาดๆเลยเนาะโอ้พคนลื่นเนี่ยเคยเอาไว้เนาะ เดเวมันอยห็ืโตคุณพ่อน้อด้วยอามือเตเขาป่ะโบนบกปูนี่โบกตัาหรใช่ๆไนเขาเคยเห็นเอามือเอามือปนโปใช้ด้วยนะเคือเคือรูปเต่าเลยนะเตาเคเห็นมือจนชอนละบบมัะแล้วโบนังว่าขีดินเนาะยังกัดจำนึงนี่ปูนมาได้เนาะ กัดดิอืมแรกๆหวานนิเนาะข้าวใส่น้าด้อกมาล่อๆน้ำุ่นใส่จัใสน้อยแล้ปั่นช่วยนี่นุ่นี่ปูนนุ่ปนแหงบอแนี่ป่นแหงค้าเนาะ โอ้ยว่าเพื่อนจีเอาพูนขึ้นแห่มันเบิดใจก่อนนาการักเร่งไหนหมันหมังนห้นึงไก่ให้ยางฟ๊าเนาะลูกเตื่ยไปทุ้วักักเนาะเออบึงคืองไงบดหิดกระยาเติลยโอ้โหเขาบเป็นคู่เงินนั่นหยดไปไปเอมารุมไปอ่ะ ถนัดยู่ตัวทีมันตกลงมานัดย่ถนัดดีขนาดเด้จนัดนเ้าติ๋น่ะชุดน้อยวะเรือจากตัวนั้นลงเาพื้ดติแ่่น้อยเนาะชุดนร้ายเนาะขาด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 เบิ่าปูนบงยุ่งอเอปูนพื้นบะหมทางในก่อนเนาะ เออทุกพี่น้องข้างในก็ประมาณนี้เนาะแต่ว่ายัางบ่ทันได้เข่าเราเข่าร้อยปบนได้พี่น้องเลยมันก็ค่อยเฮ็ดไปแต่ว่าข้างในน,นี่แล่าๆของนี่ก็ได้อ้าวนี่ท่าสียตัวนี้เนาะเอ่อเล่ห้องท่าสียเลยเออน,ยนี่เนาะ อเไทั้าทั้งสีทั้งติ๊กโลบอนี่เนาะคาร์ดีรอ่ดิว่าเหล่ากัมันมันหมมันแล้วนะวาเล่ากันเนาะติ๊กโอ่ยี่เอชากันมันไดอยู่ละพอดีมุงไว้ก็ดีแล้เปลี่ยนคงห่างไว้ดีใจละออุ้ยโอ้เนี่ยตีปูนบ่นอ่ะ โอ้โอ้โอ้ทันสมัยนี้เนาะโอ้เออเข่าท่าเด้อแบบนี้โอ้แลเมื่อเข่ากันด้วเนาะเออนี่อาว่าเข่าอะไรวะส่วนนะสุดสับสุดสับอยู่ขนาด อืมอืมอืมอตอเนาะคักขาดาดอะลกมุนนะลูเนาะเข่ากันเยบัดเอ่อโตขกดลายขาดลายนอนเลยกับประมาณนี้เลยเนาะเครื่องซานของเฟินกับี่นอนเลยเพื่อน้องไซฟ้าเนาะ โอเคพคือเอาไงเนาะสำหรับคลิปนี้กะบ,บ่มี่อย่างไรทางเข้ากะมาเวนมาลินนำทางน้องสายฟ้ากับซีข้าไปหาน้องน้ำคัน่นยู่พี่น,น้องเไยเนาะบูนี้ตอนแรกว่าซีพ่อได้เข้าไปเนาะบูนี้ก็เลยมาเวลินนำน้องสายผ้าก่อนก็ได้ไปกับซีข้าไปหาทางน้องน้ำคั่นมันนี้พี่น้องเางไซื้อกุญณ,ณ,ณจงกุญแจครับกุณจงกุญแจมไปให้เพื่อนพี่น,น้อย่ายไรบูมี้ก็ได้กะบ,บ่มี่อย่างเนาะ ไปสายติตามเบิ้ลน้อพี่น้องเด้อนาะพี่พาช่างใดกขอตูนขอไพ่สรับบุนี้เนาะกะมาบ้านน้องใส่ผ้าในกาศขอบุญขอบุณทางแม่น้องวิชาต่างประเทศที่มาบริปภสองออกน้ำให้ทางบอสเซีนเนาะมองด้วยทางบอสแก้วอะได้เพื่อนซื้อนายยูนิชินด้วยการเดินทางไปดังเลยเนาะขอ,ขอคุณขอบคุณทางแม่เป็นลายขอให้บุญ หลายๆเด้อแม่เด้อเนอะขอให้มันต่ควาสุขมีแตเร่อสุขกายสุขใจเอาสําหรับยันนี้ลาลาไปก่อนแล้วเนาะสบายดีสบาย